โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Garena RoV ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรก็ ถ้าเป็นคลิปรีวิว skin เอรันดอร์ใหม่ก็ น่าจะได้ลงสัก อาทิตย์วันอาทิตย์ประมาณทุ่มสองทุ่มนะ ก็ มีมาเกี่ยวกับข่าวสาร RoV กันอีกเช่นเคยก็ตอนนี้กิจกรรมของทาชิได้ จี เอ็ม ได้ทำการแก้บั๊กเรียบร้อย ก็ผมแทบไม่ได้เข้ามาทำใน ไอ ดี นี้นะ ไปเล่นแต่ใน ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งเป็นทาชิ เป็น ไอ ดี ของทาชิ เอ๊ะทาจิดิ ก็มีเก็บไว้นี่ login เจ็ดวัน กิจกรรม skin ฟรี ทำกิจกรรมเก็บโทเค็นครบ สองร้อย โทเค็นรับ skin หนึ่งร้อย โทเค็นรับอิโมจิ หนึ่งร้อย โทเค็นรับเอฟเฟกต์ หนึ่งร้อย โทเค็นอีกอันก็รับท่าเต้น แปดสิบ ก็กรอบรูป อีกอันนึงก็ รูปโปรไฟล์ อีกอันนึงก็กล่องเช่าอิโมจิ แล้วก็ ส่งให้เพื่อนๆรับนี่อะไร ปืนฉีดน้ำนำโชค อะไรแบบนี้ แล้วก็ skin ลับ เอ ดับเบิลยู ซี ก็ยังไม่หมดนะ มันอยู่นานเลย อยู่นานก็จริงอะแต่ก็ไม่ได้ทำเลย ก็ทำกิจกรรม login ใน login รับ สิบห้า จำนวนการเข้าหมดจะดับ แปด รอบ รับ สิบห้า จำนวนชนะหมด ห้าวีห้า หรือจัดอันดับ ห้า รอบ รับ สิบห้า โทเค็น ใช้ item เพิ่มค่าความสัมพันธ์ รับ สอง โทเค็น ก็ เอ ดับเบิลยู ซี นี่ตอนเชียร์ก็หมดไปแล้ว เล่นรับกล่อง สุขภาพดี อะไรแบบนี้ เปิดได้เล่นทุกโหมด กิจกรรมเช็คชื่อมันมีอยู่แล้ว แล้วก็ร้านค้าจะมีของ ไอริ มาลอด แวน กาลี แรกกันก็จะมี ไอริกับอารัม ประกาศเกมก็เหมือนเดิม ก็ต้อนรับเวลพาร์ทซีซั่นใหม่ ไม่มีตังค์ แล้วก็ ไม่เติมด้วย เพราะว่า skin ซีซั่นนี้มัน ไม่สวยเท่าไหร่อะ มันไม่สวย มันไม่เท่เลย และผมก็ไม่ใช่ main mage กับ main มาลอดด้วยดิ ถ้าเป็น main mage กับมาลอดผมก็ว่าไปอย่างอะ ผมเป็น main assassin fighter carry ผมไม่ใช่ main sup กับ mage sup เล่น ถ้าเล่นก็เล่นแกเอาไว้เข้ามือเฉยๆ ก็จะลงคลิป skin เอรันดอร์ตอนสองทุ่มของวัน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะ วันลงวันอาทิตย์ ก็เพราะว่า ยังไม่ได้ทำจะไม่ได้อัดอะไรเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมของ skin ทูเลน skin ทูเลน รับ อ่ารู้แล้วรู้แล้ว เปิดเปิดไม่เปิดอะ ขี้เกียจเปิด แล้วก็กิจกรรมของนัตยา ซื้อได้เลยสามร้อยเก้าสิบเก้าคูปอง ลดจากเจ็ดร้อยสิบคูปอง ก็ คลิปนี้ก็จะมีเพียง เท่านี้แค่มาสรุปกิจกรรม เวลพาร์ท เวลหนึ่งรับกาลีเวลยี่สิบรับ คิกซี่เวลหกสิบรับมาลอด มาลอดมันก็เท่นะแต่ไม่ใช่เมนมันนะเลยไม่เอา วอลเลย์พาร์ซีซั่นใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เย้ เปิด ซีซั่นหน้าก็ว่าน่าจะเติมอยู่นะ เออเติมซีซั่นนี้ดีไม่มีตังค์ ก็กิจกรรมจะเป็นของ เซเรียลแล้วก็ของ อะไรวะ ตาแล้วคือกินตัวจาก แบบแบบแบบเซเรียลกับ เซฟิล่ามั้ง น่าเซฟิล่าเนี่ย แล้วก็กิจกรรมของอันนี้ ถ้าใครดวงดีก็ได้นะ ก็ฮีโร่ถาวร สำหรับเป็นเมด มันมีประมาณ มีทุกอันอ่ะอันนี้ก็ของแทงกับซับก็จะรวมกัน และที่เหลือก็จะแยก ร้านค้าลึกลับหรือร้านค้าพิเศษก็จะมี ทาร่าโทนและซาต้าคิกซี่คิวเลน อีกตัวอะไรวะ ไม่รู้บางมันถนัดลืม เอ่ออิลูเมียมั้ง ก็สรุปกิจกรรมเพียงเท่านี้แล้วกัน มันก็เหมือนกับการสรุปกิจกรรมโง่ๆกิจกรรมหนึ่ง ก็บ๊ายบายเจอกัน